Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันเลยอีกครั้งหนึ่งกับรายการครัวปอนปอนนะครับ วันนี้หลังจากเทปที่แล้วที่เราทำกุ้ง lobster อบเนยไปนะครับ วันนี้เมนูอาหารในวันนี้จะค่อนข้างง่ายกว่าเทปที่แล้วนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่าย กินง่ายนะครับ วันนี้เมนูอาหารวันนี้จะถูกใจคุณหนูๆเป็นพิเศษนะครับ กับเมนูอาหารวันนี้เนี่ยคือ ข้าวไข่ระเบิดครับ มันจะคล้ายๆไข่เจียวนะครับ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษกว่าข้าวไข่เจียว มันจะพิเศษกว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปชมกัน ในรายการนะครับ แต่ว่าวันนี้ก่อนจะทำเนี่ย ผมมีแขกรับเชิญพิเศษคนหนึ่งครับ เขาเป็นดาราดังมาก แต่ว่าเขาติดคุกไปประมาณ 10 ปี แต่วันนี้เขากลับมาแล้วครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับคุณแบงค์โอมานครับ อ้าว โอ้ยเอาคุณแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอามาไงฮะเนี่ยคุณแบงค์
อ๋อปีนบ้านเขามาครับ
โอ้โห มาไงไม่ซุ้มไม่เสียงนี้โอ้โหเป็นไงครับ
ครับอะไรครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับช่วงนี้ก็เป็นหัวหน้ามูลนิธิเด็กพิการ เพื่อสตรีครับ
ก็แล้วเป็นไงครับ เวลาอยู่บ้านปกตินี่ คุณแบงค์นี่ทำอาหารบ้างไหมครับ
ผมทำไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บ้านผมอยู่คุกไงครับ
เดี๋ยววันนี้เรามา ทำอาหารกันเนี่ยครับวันนี้เมนูวันนี้มีชื่อว่าข้าวไข่ระเบิดครับ คุณแบงค์รู้จักไหมครับข้าวไข่ระเบิด
ไม่รู้จักครับ
เดี๋ยวนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงนี่ครับ
อ่า
ส่วนผสมวันนี้ก็จะมี เนยจืดครับ แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็ผักชี มะเขือเทศ แฮมแครอทแล้วก็ไข่พริกไทยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มะนาว อะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นน้ำมันหอยครับ ส่วนการทำเนี่ยเดี๋ยวคุณแบงค์ตอกไข่เลยครับ นี่ครับ
ต่อไปนะครับ อ่า
เดี๋ยวทิ้งนิด ตีไข่
เอาไม่ให้ผมทำอะไรเลยเหรอ
อะไรนะเดี๋ยวคุณแบงค์ตีไข่เดี๋ยวผมไม่เปิดแก๊ส
อ่าฮะ
Love me,
ครับแล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยลงไป
Say that you need me. Love me, say that you love me. Leave me, say that you
ใส่มะนาวนิดนึง
I don't care about anything but
แล้วก็ กระทะแรกเนี่ยเดี๋ยวคุณแบงค์ทอดไข่เลยครับ พอกระทะร้อนเราใส่น้ำมัน
Desperately spend my nights awake and I wonder what I could have done another way to make you stay.
ครับตะหลิว เดี๋ยวระหว่างที่คุณแบงค์ทำไข่อันแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูจานไข่อันที่สองกันดีกว่าว่าเป็นยังไง เดี๋ยว ต่อไข่เหมือนเดิม
So I cry, I beg.
นี่ครับเมนูที่สองก็คือ ใส่แฮมลงไป ก็แครอท มะเขือเทศ ก็ผักชี ก็ปรุงรสไงครับคุณแบงค์
ไม่นะครับ
ไม่แล้วครับ
ครับ
อ๋อได้อยู่ฮะได้อยู่เดี๋ยวเอาจานข้าวมาใส่ นี่ครับข้าวเดี๋ยวโปะไปบนข้าวเลย
อ่า ใส่เลยปะครับ
ใส่เลยครับ
ใส่เลยเหรอครับ ใส่เลยนะครับ เสด็จจังครับน้ำมัน
ผมว่ามันก็เสด็จแล้วนะ
อ่า อย่า
ร้อนร้อนร้อนนะครับร้อน ส่วนแรกที่เราได้มาครับก็เป็นข้าวไข่เจียวอย่างนี้ครับแต่เดี๋ยวเรามาพักมันไว้ก่อน แล้วในส่วนที่สองเนี่ย เรา
อุ้ย
อ๋อเป็นอะไรครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ในส่วนที่สองเนี่ยนะครับกระทะเราก็ รอบนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับเพราะว่า
ถ้าใช้น้ำมันแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
คือ ไข่มันจะอมค่อนข้างอมน้ำมันแล้วก็ในส่วนที่เราจะทำเนี่ยเราจะใช้เนยแทนนะครับ
อืมอืม
เนี่ยเนยฮะเนยจืด ครับใส่เนยจืดลงไป
อ่า ลงไปให้มันแรง
นะครับพอมันร้อนแล้วก็เอานี่มาใส่
อะไรครับอันนี้
คือส่วนผสมที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ
You love me,
เอา
อ๋อ น้ำมัน
ใส่เลย แล้วก็ ใส่ ซอสมะเขือเทศครับคุณแบงค์เอาซอสมะเขือเทศมาใส่
ซอสมะเขือเทศ
พักไว้ก่อนซอสมะเขือเทศใส่เลยครับ ใจเย็นนะใจเย็นโอ้ยโอ้โหใจเย็นนะเอาหลายแล้วหลายแล้ว
โอ้โห
เอาพอแล้วครับพอแล้วก็เดี๋ยวใส่เกลือครับ
ใส่เกลือ
ใช่
ใส่ด้านไหนครับมีสองด้าน
ด้านไหนก็ได้ครับคุณแบงค์
ด้านนี้ก็ได้ครับ
ลองนิดนึง เอาพอแล้วครับ หลังจากเกลือก็ใส่พริกไทยครับเพื่อ
ใส่พริกไทย
พริกไทยเนี่ยเพิ่มทำให้มันหอมแล้วก็ มีสีสันน่าทานขึ้น
ใส่แค่ไหนครับ
อ่ะพอครับ
พอแล้วเรามาทำใหม่
อ๋อเผื่อไว้ครับเผื่อไว้
Love me, love me, say that you love me.
เรียบร้อยแล้วครับ
Go on and fool me, love me, love me,
เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งจานกันก่อนนะครับ ก็นี่ครับคุณแบงค์เดี๋ยว
Just say that you need me, love me, love me, say
ให้มันเป็นเหมือนภูเขาไฟระเบิด
อ๋อ ผ่ามันลงไปเลยนะครับ
ให้มันเปิดขึ้นมา
need me, I can't care
เราต้องแง้มแง้มนะครับ
เนี่ย
อ๋อ แง้มเลยนะ
แล้วก็นำไข่ส่วนที่สองเนี่ยครับ มาราดลงไป
อ่า
Dear, I fear we're facing a problem. You love me no longer.
เสร็จแล้วครับสำหรับข้าวไข่ระเบิดของเรานะครับเป็นไงครับน่ากินไหมล่ะครับ
น่ากินมากเลยครับ
เป็นไงครับคุณแบงค์
ไม่
นิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับคุณแบงค์
ไปเลย
ตรงนี้ไม่สะดวกแต่เราเดี๋ยวไปกิน
เดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่า
ไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาของการชิมแล้วนะครับคุณแบงค์
ครับ
ว่ามันจะรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ
ครับ
นี่ครับเอาเลยครับคุณแบงค์ เป็นไงครับ
คำใหญ่ยังไม่ได้กินเลยครับ
งับเขาให้
หกเลยอ่ะ
เป็นไงครับคุณแบงค์ใช้ได้ไหม เดี๋ยวต้องลองนะครับ
รสชาติเยี่ยมมากครับ
Winter, spring, summer, or fall. All you have to do is call, and I'll be there. You've
วันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแบงค์มากครับคุณแบงค์
ขอบคุณครับ
เทปหน้าจะเป็นเมนูอาหารอะไรอย่าลืมติดตามชมกับรายการครัวปอนปอนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Goes Full of clouds, and that old north wind should begin to blow.